สวัสดีค่ะ อยู่กับอิ่สวย Channel ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เกม Cat Simulator นะคะ เกม Simulator นะคะ เมื่อกี้ขอโทษทีพูดเร็วกลายเป็น Simulator ไปเลยนะคะ อ้อเกมนี้นะคะ เป็นเกมที่แบบว่าให้เรานะคะเล่นเป็นแมวค่ะ แล้วเราก็อยากรู้ว่าชีวิตประจำวันของแมวนี่เป็นยังไงนะคะ โอเค เราเล่นแบบ อ่า มีคนอื่นเล่นในรายการเราเป็น <coughs> อ๋อ นึกว่าให้เป็นหมากับแมว ใช่ เรา เรานี่ก็ได้ โอเค ต่อไป เรา อุ้ยมันมีนะ อันนี้ต้องซื้อใช่ไหม วันนี้ก็ซื้อ งั้นเราเป็นแมวตัวนี้ละกัน แมวน่ารักน่ารักตัวนี้นะคะ ไม่ต้องแต่งตัวอะไรเลย สำหรับแมวเรานี่น่ารักน่ารักอย่างเดียวพอ โอ้ยเสียงแหบมากเลยขอไอก่อน <coughs> เมื่อกี้ไปกรอกน้ำมาค่ะแล้วแม่ แม่จะฆาตกรรมอีฉันค่ะ แม่ทำการผัดผักบุ้งค่ะ แล้วก็เอาควันมาโดนหน้าอีฉันนะคะ เลยเสียงแหบเลย ควันเข้าคอไอมาตั้งแต่ที่กรอกน้ำยังข้างบนนะคะ อุ้ยน่ารักมากเลย เปิดเสียงยัง อ๋อลืมเปิดเสียง ขอเขาเปิดเสียงก่อนนะ โอเค เปิดแล้วนะคะ <coughs> โอเค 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 ดูดูแมวของเรานะคะ อุ้ยน่ารักอะชอบเป็นชอบอะชอบแมวอะ ผม โอเคค่ะ มา ได้เวลาเดินแล้ว โอเค สาม สอง หนึ่ง <coughs> ป๊าป๊าคะ นี่ป๊าป๊าอยู่นี่ คุณปู่คะ คุณปู่ นี่อุ้ยโดดได้ด้วย คุณปู่ติดหัว จะกระโดดเขาจะกระโดดนะคุณปู่ ว้ายเลยเลยเลยอยากอยากขึ้นไปหาคุณปู่จังแต่คุณปู่ดูบอลอยู่เมียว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 โอเคเราต้องเก็บของให้ได้นะคะ โอเค โอเค พัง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  นี่นี่พังให้หมดเลย อ๋อนี่ตบได้ นี่ตบตบตบ โอเค อีกอันหนึ่ง โอเค อันนี้ล่ะ ตบ นี่ โอเค มามาไปต่อ โอ้ยเสียงแหบอีกละ <coughs> ว้าย ใครมาเต้นเนี่ย คุณพี่คะระวังหนูด้วย หนูเดินอยู่ อุ้ยข้าว อยากกินข้าวจังเลย โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมคะ เออมีตู้เย็นนะคะ เปิดตู้เย็น อุ้ย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแมวเร็วมากเลยนะคะ ดูดูมันเร็วค่ะ <coughs> โอ้ยเสียงเริ่มแหบละอ่ะขอเต้นอยู่นะคะอ่าโอเค ทำอะไรดี กินข้าวเหรอ โอเค กินข้าว <coughs> โอ้เสียงแหบ ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่ะกินกินกินเพิ่มพลังหน่อยเนาะ อ่ะเพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่มไป โอเค ต่อไปทำอะไรดีนะ ต่อไปขวดรองเท้าเหรอ ขวดไม่ได้ ตรงนี้ตรงนี้เอ้ยอ่างอาบน้ำเยี่ยวใส่เลย นี่แน่นี่แน่ ทำยังไงอะเขาอยากรู้อะอ๋ออาบน้ำเหรอ นี่ไงอาบน้ำ อาบน้ำดีกว่า อาบน้ำดีกว่า อู้สบายมากเลย โอเค เราไปต่อดีกว่า ดูซิมีอะไรให้เราทำอีกมั่ง ห้องนี้มีอะไร ต้องควร โอเค อันนี้นอนหลับเหรอ นอนหลับดีกว่า <coughs> เพิ่มเพิ่มพลังหน่อยเนาะ โอเค เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีเราก็ต้อง อ่าหมดเวลาใช่ไหมหรือว่าอันนี้เขาสอน อันนี้เตียงอยากนอนน่ะ เก็บเหรียญแมวหน่อย <coughs> มีอะไรให้ทำอีกมั่งเนี่ย ตู้เหรอเปิดได้ ข้างในมีอะไรโยเดี๋ยวดูสิไม่มีอะไรโยยอ๋อเหรออ๋อหมดเวลาแล้ว รู้สึกเจ็บคอมากเลยค่ะ ขอไอไหมคะ <coughs> โอเค ได้สองดาวไม่เป็นไรเนาะ โอเคไปไปไปกันต่อ ต่อไปให้ทำอะไรอ่ะ โอเค ดูซิ ดูดูมีอันนี้ด้วย อันนี้มันแมวหรือมันเสือได้เสือดำนี่นา อันนี้มันอะไรน่าจำชื่อไม่ได้อ่ะ มันชื่ออะไรนะ บากิล่า <laughs> เมาคี อันนี้คุยกับน้องอยู่นะคะ โอเค รอรอรอโฆษณานะคะ skip วิดีโอได้นี่นาเพิ่งเห็นข้างบน <coughs> รู้สึกเสียงแหบมากเลย โดนแม่ลมควันในห้องน้ำ เอ้ยตอนกรอกน้ำ
นะ ลมควัน
มีความแม่จะฆาตกรรมนะคะ
อีขอจะเหมือนเสือนะ
แมวน่ารักไหม น่ารักไหมเหมือนแมวเราเลยเนาะ โอเค เก็บเวลา
เหมือนหนูเคยเล่นนะ
start time เหรอ ไม่อยาก ยังไม่อยากเริ่มตอนนี้ no ก่อนเลย เดี๋ยวเขาขอเป็นแมวก่อนนะสิสิเฮ้ยมีแมวตัวอื่นด้วยอย่างนี้ต้องจัดการมัน
นั่นนั่น
นี่นี่มันนี่ ไอหมาเหรอ เอาเป็นหมาเหรอ ได้เลย
แมวหรือหมา
นี่มันนี่ ไอหมาน้อย มันนี่เดี๋ยวนี้นะ มันนี่มันนี่เขาจะข่วนแก ไม่แต่หมาวิ่งไล่แมวนี่แมววิ่งไล่หมา นี่เขาเตะบาสดีกว่านี่ เฮ้ยมีเหรียญได้เก็บเหรียญก่อน ขึ้นก่อน ลืมไปว่านั้นมันขวนนี่นาไปกดขวนทำไมเนี่ย
เงี้ยว
โอเค เดี๋ยวเขาขอกดกระโดด กระโดดเก็บตรงนี้ ขึ้นขึ้น อุ้ยมีอาหารให้กินด้วย โอ้ย โอ้ยมันหัวมันหัว ชึบ โอ้ย คุณลุงเขาขอกินได้นะคะ อันนี้ใครมั่งเนี่ย อุ้ยเขาหัวเราะเลยอะแฮ่แฮ่อย่างเงี้ย
อีขอเจ้าเหมือนเสือนะ
คุณลุงเขาอยากเล่นคุณลุงอ่ะ ไม่ใช่คุณตาไถไถไถหญ้าดีกว่า โอเค คุณตาคะขอเล่นด้วยนะคนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว เข้าไปแกล้งคุณตา คุณตาเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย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 เรือเอาคุณตาเหยียบแมวเลยเหยียบแมว โอเคค่ะ ผมเนี่ยเก็บไปหน่อย โอ้ ผมยาว โอเคได้แล้วนะคะ เมื่อกี้ด่าน้องนะคะ นางนางผมสยายค่ะ สยายโดนหน้าฉันค่ะ
เงี้ยว
<coughs> มาค่ะ แล้วก็ไปไหนต่อดีกว่า <laughs> คุณตา คุณตาเขาอยากเล่นบ้างคุณตา คุณตาขา คุณตาบอกอย่าเพิ่งยุ่งกับกู <coughs> นี่เหรอ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่คืออะไร โอ้โห โอ้ แล้วฉันจะลงยังไงเนี่ย ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า นี่ อันนี้คืออะไร โอเค เห็นหน้าแมวมันเด้งขึ้น เขาขอเล่นหน่อยละกัน อ้าว โดดขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวค่อยโดดขึ้นละกัน นี่คืออะไรอ่ะ หมวกเหรอ เก็บหมวก อุ้ยใส่หมวกแล้วไอ้ เดี๋ยวดิ
น่ารักอ่ะ
น่ารักเนาะ โอเค ใครส่งข้อความมาเนี่ย อ่า มาดูที่โต๊ะสิอุ้ยโต๊ะล้มโต๊ะล้ม บางครั้งก็เพื่อนฉันส่งการบ้านมาให้ดูนะคะ ก็เลยไม่อยากจะว่าอะไรนาง เดี๋ยวนางจะไม่ส่งให้ฉันดูอีกนะคะ เพราะนางรู้ว่าเรา cast เกมนะคะ โอเค ข้างบนมีอะไรไหมไม่มีเลยใช่ไหมโอ้เริ่มพูดแล้วเสียงเริ่มแหบแล้วเนี่ย คนข้างบนก็ขึ้นมาไม่ได้นะคะ
อืมอืม
ขึ้นกล่อง ขึ้นกล่อง โอเค แล้วก็โดดขึ้นนี่ อ้าว อ้าว กูโดดไปไหนเนี่ย โอเค มามาใหม่ เดี๋ยวน้องแมวหมวกแก๊ปจะโดดขึ้นใหม่นะคะ แมว โอ้โอ้ยตายตายตาย กล่องมันจะ กล่องอะไร เมื่อกี้มันเรียกเราเหรอ แมว แมว หรือว่าหรือว่านางอันนี้ไม่ได้นางจับรถอันนั้นรถไถหญ้าไม่ได้
อืมมันจะเป็นหัว
อุ้ย
แม่
เอาใหม่ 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 แต่เขาอยากขึ้น อุ้ยมันขึ้นไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่
ติดต้นไม้
ย่า ได้แล้ว ได้แล้ว ย่า ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ แอปเปิลน่ากินจังเลย นี่ ตกลงไปเลย โอเค ข้างบนมีอะไรนะ เห็นมัน เห็นมันให้ขึ้น ทำอย่างนี้ต้องให้ขึ้นไปแน่นอนเลย โอเค โดด โอ้ย อย่าตก อย่าตก อย่าตกนะคะลูก โอเค โอเค โดดขึ้นไป อ้าว มีเหรียญนะคะ เก็บเหรียญค่ะ เกมแมวนี่น่ารักมากเลยนะคะ มี มี Dog Simulator ด้วยนะคะชอบพูดซูมอตลอดเลย
มันลื่นอ่ะ
เรื่องสีหลังคา มันไม่มีอย่างเนี้ย อยากอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ หลังคาแบบ ฮะ ที่มันด้านๆหน่อย ด้าน ด้านเหมือนหน้าน้องอะ เราเล่น เราเล่น <laughs> เป็นพี่น้องก็หลอก หยอกเล่นกันธรรมดานะคะ แล้วแต่ว่าจะหยอกเล่นกันประเภทไหนนะคะ ถ้าเป็นพวกแบบว่าชาวต่างชาตินะคะ เขาจะเล่นแรงกว่านะคะ เพราะว่า เออเขาก็จะเล่นกันขำๆเนาะ แต่ว่ามันแรง เออ แค่นี้แหละ <laughs> พูดพูดดูเหมือนแบบมีหลักการมาก
อืม ยาวยาวมากเลย
โอเค แล้วก็มา นี่นี่เก็บเหรียญนะคะ แล้วก็ทำการทำอะไรดีอะ มันมีเวลาให้เก็บด้วย แต่ว่าเรายังไม่พร้อม เราอยากป่วนก่อน
อืมป่วนทั่วโลกไหม
ให้หนูช่วยไหมคะคุณ นี่นี่ เอาไม่ช่วยไม่ได้ <laughs> วันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ย เขาอยาก เขาอยากขึ้นไปบนต้นไม้จัง อ๋อ นี่ก็ อ้าว ตัวนี้ก็ขึ้นบนโตได้นี่นา แล้วให้กระโดด <laughs> ขึ้นกล่องของตั้งนาน เงา ดูน่ารักไหม
อืมเสียงมันยิ่งกว่าตอนเด็กเลยอ่ะ
<coughs> โห นี่มันแก่แล้วเนี่ย เดี๋ยวดูคุณลุงคุณตาวิ่งใหญ่เลย
อืม
<laughs> ไอ้พวกนี้ไม่สนใจอะไรคุณตาเลย หมาหมา เขาอยากตกหมา <laughs> หมาหมาแบบ อย่ามายุ่งกับกู ขึ้น โอเค เขาอยากกินไก่ย่า เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญชีส โอ้ชีส แฮ่หนูมีความแมวป่วน นี่นี่ไอ้พวกหนูมากินชีสสิจ๊ะ เดี๋ยวฉันตีให้ นี่นี่หมาหมา ตี ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยร้องเอง
ฮ่าฮ่าฮ่า โหดร้ายมากเลยนะคะ เขาอยากออกไปข้างนอกอ่ะ
ถ้าพี่เอมาเก็บนาฬิกาแล้วพี่เอ็มจะได้ไปด่านอื่นด้วย
เออพี่ดูแล้ว พี่พี่อยากออกไปข้างนอกมากเลยตอนนี้ ขึ้นไม่ได้
ใช่
โอเคเราไปเก็บนาฬิกาดีกว่านะคะ ได้ไปด่านอื่น เคยเล่นด้วยเหรอ
ไม่เคยนะแต่มันคล้ายๆกับหนูเคยนะ
อืม
แต่เกมแบบเนี้ยมันมีน้องแมวมาขี่ม้าได้ด้วย
โอ้
ไปป่วนเมือง
ขี่ม้าบนเมือง แมวขี่ม้าว่ายว่ายมีผู้ติดตามของฉันด้วยนะคะ ฉันมีผู้ติดตามในเฟซด้วย โอเค เริ่มเวลาเลยนะคะ สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
จริงๆก็ป่วนจนจะหมดหมดแล้วนะ โอเค ให้ได้ป่วนอะไรอีก นี่คืออะไรอ่ะ ทานข้าวเหรอ โอเค กินกันไอกินนมเหรอ
กินนม
โอเคอืมอร่อยอร่อยมากเลยน้องแมวของเรา ไอ้ย้อยไอ้ย่อยไปเราไปป่วนดีกว่า โอเค เราเก็บ quest กันนะคะ อ่าได้แล้ว ได้เพชรมาแล้ว จะได้เอาไปซื้อเสือนะคะ โอ้แสดงว่าบ้านนั้นรวยมากถ้าเลี้ยงเสือฮะ
ว้าว
อุ้ยตกเนาะ โอ้ยเจ็บ เจ็บเลยน้องแมวของเรา เอาขึ้นขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ ตกเก้าอี้นะคะไม่ได้ตกโต๊ะนะคะฉันพูดผิดนะคะ
เมียว
นี่ค่ะ โอเค เก็บเหรียญ นี่ชนชนตกไปตกไป นี่ฮ่าฮ่าแอปเปิลไม่ต้องกินหรอกไม่ให้กิน
เหมือนแมวหัวเราะเลยเมื่อกี้ได้ยิน
นี่ นี่ ชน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  ชนนี่ชนชน เหมือนแมวเราโหดร้ายมากเลยอะได้เวลากระโดดขึ้นเก้าอี้เออไอหมาน้อย ต้องแกต้องเสร็จฉันแน่ เหมือนอันเนี้ยเลยอะ <laughs> การ์ตูนที่เคยดูอะ <laughs> มันคืออะไรอะที่ที่แมวกับหมาสู้กันอะจำไม่ได้นี่แอปเปิลเหรอ นี่อยากกินใช่ไหมคุณลุง เดี๋ยวเจ๊จัดให้
นี่มันกล้วยไม่ใช่เหรอ
นี่ที่กินแมวใช่ไหมเออเมื่อกี้เราพูดว่าอะไรนะ
แอปเปิล
ตายแล้ว <laughs> ลืมลืม
อืมอันนั้นมันกล้วย
ลืมมอง โอเควิ่งใหม่วิ่งใหม่ โอเค อ่ะวิ่ง โอ้ยนี่นี่นี่ไม่ต้องกินกัน ไม่ต้องกิน ฉันกินเอง
อุ้ยมีเหล้าด้วย
นี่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 ฮ่าฮ่าลุกเลยถึงกับลุกเลยดูดิถึงกับลุกลุกไปไหนแล้วอะ
จะไปไหน หมาติดปลั๊กด้วยนี่นะ
ไม่ต้องกิน ฮ่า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 ทำไมจะ
โอ้ อุ้ยเมื่อกี้เดินเหยียบแมวอ่ะ
เออมันโหดร้ายพวกนี้เดินเข้าบ้านนะคะ เขาอยากเข้าบ้านมั่งอ่ะเอาขอเข้าบ้านมาสิคุณลุง ไม่ต้องกินค่ะ นี่ นี่ ไม่ต้องกิน กินเอง ฮ่าฮ่า
มันยังนั่งอยู่
มีแมวก็อย่างนี้แหละค่ะ แต่แมวอีฉันไม่ทำอย่างนี้นะคะ แมวอีฉัน
ไม่เอาแต่นอน
เออเอาแต่นอนค่ะเอ้ย
กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน
นี่นี่ตีตีตีอ้าว หมดเวลาซะก่อน ดูซิว่าเราได้เท่าไหร่
ได้
โอเค ได้ดาวเดียวเองนะคะ
โอ้ก็ไปปวดเมืองคนอย่างนั้น
เออ ไม่เป็นไรค่ะเราไปป่วนที่อื่นก่อนนะคะ มันไม่เกี่ยวกับการได้ดาวเดียว เอ้ย มันไม่เกี่ยวกับไปป่วนแล้วได้แค่ดาวเดียว มันต้องป่วนนี่แหละ แต่ว่าเรา เรายังป่วนไม่ครบไง
มันดูอีฟอร์ดีดับปุ๋ยไปแล้วอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราต้อง เราต้องจับเวลาเลยหรือว่าเราจะเดินเที่ยวก่อน
เดินเที่ยวก่อนดิ
โอเคไม่จับเวลานะคะ
อุ้ย มันมันเหมือนวันเกิดอ่ะ
วันนี้วันเกิดพี่สาวเหรอ ดีเลย ไอ้ไอ้ผมยาวเนี่ย
มันเป็นผมยาวมากมันแม่ไม่ยอมตัดให้
มัดสิ นี่จับเวลาเลยดีกว่าค่ะ โอเค
แล้วไปด่านเอื่อยปวดปวด
เริ่มเริ่มดูสิ โอ้ยอยากเล่นมั่งอันนี้อยากเขาอยากเล่นอันเนี้ย เล่นไม่ได้อะเอาเขาตัวเล็กเกินไป เฮ้ยมาพังอันนี้กัน
อะไร
นี่ ขอตัว นี่ต้องชนให้มันตก ให้มันแตก ให้ นี่เอายังไม่ตกอีกเหรอ นี่ <laughs> ฮ่าฮ่าเราไปป่วนวันเกิดกันดีกว่าค่ะ ข้างบนก็ขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวพาขึ้นนะคะ วันเกิดเหรอ นี่เขาอยากเขาอยากกินมากจังเลยคุณแม่ นี่คืออะไรอ่ะ ฮ่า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  Happy birthday ค่ะ นี่
อุ้ยใส่หมวกด้วยอ่ะ
นี่ค่ะคุณแม่ นี่โดดข้าวนมค่ะ โอ้ยเหม็นเหม็นเหม็น เอาดีกว่า
มาใส่หมวกด้วย
นี่ นี่ตบขาไม่ไม่เจ็บเหรอเนี่ย อุ้ยตู้เย็นเขาอยากกิน ไหนเปิดตู้เย็นซิมีอะไรกินบ้าง ว้ายว้ายว้ายของตก ตายแล้ว ขอโทษนะ Mission complete โอเค อ่าได้แล้วอีกเคสหนึ่งนะคะ มาเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีเอง โดดขึ้นข้างบนไม่ได้นะคะ มันสูงเกินไป โอเค เราจะไปหาของนะคะ อย่าลืมว่าข้างบนมีอีก ก็ลืมไปเลยว่าจะพาทัวร์ก่อนก็โดนกดเวลา ไม่เป็นไรหรอกกดเป็นงั้นนะเนาะ นี่ <laughs> เดี๋ยวมันดูนางเล่น
อันนี้มัน
ดูนางเล่นนะคะ
ที่ดูดฝุ่นไม่ใช่เลย
เออนางเล่นที่ดูดฝุ่นนะคะ ดูดูนางเล่น นี่นี่ โอเค เราขึ้นข้างบนดีกว่าเผื่อจะมีอะไรอยู่ข้างบนนะคะ เคเคขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นกระโดดขึ้น
โถขึ้นไม่ได้ทำไมขึ้นไม่ได้คะ อ้าว อ๋อ มันต้อง มันต้อง unlock เหรอ โอเคไม่เป็นไร เราไปป่วนอย่างอื่นก็ได้เนาะ โอเค นี่นี่ป่วนได้เหมือนกัน นี่ตบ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  นี่คุณ เอ้ยเจอกันเหรอ โอเค ตบให้หมดเลย แต่เขาอยากขึ้นไปจริงๆนะ ตรงนี้มีอะไรบ้าง เอ้ย ข้างนอกไปได้นี่นะไอ
ต่อ
อืม อ้าว ต้องมีการ unlock อีกค่ะลูก แต่ละ ฉันอยาก ฉันอยากออกไป <laughs> เขาอยากไปเปิดข้างนอก เขาอยากขึ้นข้างบนด้วย
ห้า
เวลาจะหมดแล้ว
สี่สาม
สามสอง
สอง หนึ่ง
หนึ่ง ศูนย์นี่
ศูนย์
จบท่าสวยมากเลย กระโดดพอดีเลย
<laughs>
โอเค ดูซิว่าได้สักกี่ดาว ไม่ได้สักดาวเลย
อ่ะ
ต้อง ต้องอะไรอะ ต้องอัปเกรดแมวเหรอ โอเค เรามาอัปเกรดแมวกันนะคะ
เจ็ดเจ็ด
อ่ะ หรือ เอ้ย เราซื้อแมวใหม่ปะเนี่ย อ่ะ สำหรับแมวตัวใหม่นะคะ เราจะเอาเล่นเป็นคลิปหน้านะคะ ก็ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ค่ะ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ใครได้ส่ง fan art สามารถส่งได้นะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปรวม fan art ให้นะคะ แล้วก็จะแปะคนที่วาดให้นะคะ ก็คือ ซี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าเป็นเครดิตของคนที่วาดนะคะ จะวาดด้วยดินสอ วาดด้วยปากกา วาดไม่ลงสี วาดลงสี วาดสวย หรือว่าวาดอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะลงให้หมดนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าเราจะคัดเลือกแค่อันสวยๆมาไว้ปกคลิปของเรานะคะ ทุกคนได้แน่นอนค่ะ แต่ว่าเราจะเอาไปรวมที่อ่า อันนี้ fan art นะคะ คลิป fan art นะคะ แล้วก็ถ้ามีของใครก็มาเมนได้นะคะ ว่าเราวาดอะไรใครวาดก็แล้วแต่นะคะ คลิปนี้ก็ทุกคนอย่าลืมนะคะทำการบ้านค่ะช่วงนี้นะคะ มันเป็นช่วงที่เราจะต้องย้ายขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ เช่นน้องเราอยู่มปสามใช่ไหม
บสอง
อ่ะปสองเหรออุ้ยตายแล้วลืมอ่ะขอโทษทีทำไม่สำคัญ โอเคนะคะ เช่นน้องเราอยู่ปสองนะคะ ก็ต้องขึ้นมปสามนะคะ ก็ต้องเรียนค่ะ แต่ว่านางก็ไม่ยอมเรียนหนังสือค่ะดิเฉวิรกรรมซะเลย โอเคค่ะ แล้วก็ไปเรียนกันค่ะว่าน้องมาดูตัวเองค่ะอย่างนี้แหละ ก็ทุกคนก็บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายสิบ๊ายบาย
บ๊ายบาย